สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆ เด้อจ้า เป็นป่นปลาทูจ้า อันนี้ทอดไว้จ้า แล้วก็ย่างไปนั่นไปนี่ จนว่าอีกทางหนึ่งเกือบสิไหม้แล้วจ้าทุกคน มาเห็นอีกเทื่อหนึ่ง กว่าสิพลิกได้จ้า น้ำมันกระเด็นแฮง อันนี้เป็นน้ำมันใหม่เด้อจ้า แต่พอมาทอดแป๊บเดียวมันก็ดำแล้วจ้า แค่นี้แหละจ้า ทอดแค่นี้แหละ เพราะว่าอีกทางหนึ่งมันก็ไหม้แล้วเนาะ เฮาก็สิตักพักไว้จ้า รอให้มันเย็นจ้า ก็สิทอดปลาหมึกต่อเลยจ้า ปลาหมึกบ่ต้องทอดโดนดอกจ้า เพราะว่ามันสิไหม้เนาะจ้า มันแห้งแล้วจ้า ทอดพอแบบกัดกินกำลังหยาบๆ กรอบๆ นิดนึงก็แซ่บแล้วจ้า แค่นี้พอเลยจ้า ปลาหมึก กับข้าวเฮาก็มีง่ายๆ แค่นี้แหละจ้าทุกคนจ๋า ทอดปลาหมึกเสร็จแล้วก็สิขั่วบักพริกจ้า อันนั้นเป็นน้ำเด้อจ้า บ่แม่นน้ำมัน ใส่บักพริก ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมลงไปขั่ว ขั่วจนว่ามันไหม้เลยเด้อจ้าทุกคน เฮาก็ตั้งไว้ไปเลย บ่ต้องไปสนใจมัน โดนๆ จั่งค่อยหันมาขั่วมันเทื่อหนึ่งจ้า พอสุกแล้วเฮาก็เอามาตำเด้อจ้าทุกคน ถ้ามันสุกแล้วเฮาก็สิตำง่ายจ้า ตำให้มันแหลกละเอียดตามใจชอบเฮาเลยเด้อจ้า แต่แพรมักแหลกๆ จ้า พอแหลกแล้วเฮาก็สิแกะปลาทูใส่จ้า ใส่สองโตเลยเด้อจ้ามื้อนี้ เพราะว่ากินกันหลายคน แล้วก็แม่ย่ามักกินพร้อมจ้า เฮ็ดให้เพิ่นกินจ้า เพิ่นมักกินป่นปลาทู ก็จัดเต็มไปเลยสิจ้า สองตัวเนาะๆ แกะก็เอาก้างออกบ่ค่อยดีดอกจ้า เน้นหม่องก้างสันหลัง เพราะว่ามันเป็นก้างน้อย เดี๋ยวคนสิแนมบ่ค่อยเห็น แต่คันก้างใดใหญ่ๆ ก็เอาออกเองเด้อจ้า <laughs> เสร็จแล้วก็ตำจ้า ความละเอียดก็แล้วแต่เฮาเลยจ้า ผู้ใดมักหยาบ ผู้ใดมักละเอียดตำไปเลย ปรุงรสด้วยผงนัว อันนี้น้ำปลาแดกที่เฮาต้มไว้จ้า น้ำก็ใส่ตามใจชอบ คันกินกับข้าวเหนียวก็ใส่น้ำหน่อยเดียว เอาเจาะ คันกินกับข้าวเจ้าก็ใส่น้ำหลายเติบจ้า นี่เดี๋ยวแพรสิปรุงน้ำปลาแดกอีกหน่อยหนึ่งให้มันแบบนัวเนาะจ้าเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคน แซ่บแฮง พอเสร็จแล้วแพรสิโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีเล็กน้อย นี่พร้อมเสิร์ฟจ้า